สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับ อ่าตอนแรกของวันที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อ่าทางช่องเฮาครับ อ่าได้เดินทางมาถึงบ้านแม่แป้นเซียนหญิงสกลคนแรกนะครับ เพื่อมาตามแนวทางต่อหวด ครับแนวทางของคุณแม่แป้นครับ มาโตกลับนะครับหวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับ คุณแม่ให้สองสาม นะครับ แต่แนวทางก็ออกสามสองนะครับ ก็ถือว่าเข่าก็ถือว่ามานะครับถ่าย เอฟ ซี ท่านใด นะครับถ้าติดตามแนวทางแม่แป้นนะครับกะ คือสีได้เบิ่งได้ชมในคลิปเฮาทางช่องเสนออยู่ประจำนะครับ มือนี้ครับทางช่องเฮาวิไลให้โชค มาตามแนวทางต่องวดครับเซียนหญิงสกลคนแรก คุณแม่แป้นนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเฮา มาตามแนวทางตัวเลขของคุณแม่พร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ้า
สบายดีแม่
ค่ะพา เอฟ ซี แฟนคลับมาติดตามแนวทางต่องวดค่ะ
เป็นยังไงแม่ออก ก็ถือว่าแตกเนาะแม่เนาะสองสามสามสองเนาะถ้า เอฟ ซี ผู้ใดกลับก็คือสิมานี่เนาะวงกลมถือตัวอยู่
มัน โอ๊ย มันก็หลายมันก็จักสิมันแตกจั่งใดเนาะแม่ก็โอ๊ยคันมันอันนี้ก็สิยังสิ
ครับ
แต่ว่าก็เข้าตัววงเน้นเฮาอยู่เนาะแม่เนาะสำหรับว่าผู้ใดว่าลองล่อนโค้งสุดท้ายงบหน่อยได้หน่อยตัวก็เข้าอยู่เนาะแม่เนาะ
ไคอยู่ เออ อา ก็
พี่น้องก็เข้าตัววงเน้นของแม่เพิ่นนะคะเนาะ
นี่ครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
สองสามสามสอง
เลข
หลักฐานมีอ้างอิงพร้อมครับ
แต่ว่าแม่เพิ่นซื้อมานแปดสามแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้เขียนลงให้ได้
สองสามสามสอง
<chuckles>
ว่าเป็นเลขเก่าแต่ว่าแม่เพิ่นได้อยู่นะคะได้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ
เลขเก่าเออ
เพิ่นหมานไป
เอาครับเขาก็มาตามต่อครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนครับว่าแนวทางเซียนหญิงสกลคนแรกคือแม่แป้น อ่าแนวทางสิเป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามต่อพร้อมกันนะครับ
ค่ะแม่ได้เฮ็ดแล้วหรอบ่คะแม่งวดนี้
เออแม่ก็เฮ็ดไว้แล้วเดะ
อ๋อได้ชุดเต็มชุดหยังแล้วเนาะ
อืม เลขสูตรเต็มแล้วแม่ก็ขีดไว้อยู่
อ๋อขีดไว้ให้พร้อมเลย
งงวดนี้มันวิ่งหกกับเจ็ด
ได้วิ่งหกกับเจ็ดบ่งวดนี้อืม
แม่น
ได้หกกับเจ็ด
แต่แต่ว่าแม่เน้นตัวเจ็ดเนาะ
มักเจ็ดบ่
มักเจ็ด
อืมวิ่งหกกับเจ็ดมักเจ็ด
มักเจ็ด
เนาะเดี๋ยวเขียนก่อนเด้อพี่น้อง
เออ
คุณแม่เพิ่นมานนะคะเนาะ
ใกล้แล้วแม่ใกล้สิเริ่มเดินแล้ว
<chuckles> มีคนเบิ่งให้อยู่บ่ล่ะ
เบิ่งอยู่แม่เบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาอยู่ตาม
มีคนเบิ่งหลายอยู่แม่
เออ
จริงว่าสิมาแต่มื้อวานนี้
เอฟ ซี แม่นอยู่เอฟ
ผมก็เป็นบ่สบายพร้อม
ซี บอก F
เออแม่นแม่นอีหลีเดะแม่ก็จามมาหั้นเฟี้ยงๆอยู่
กินยาอยู่นี่แม่ ครับ <coughs> แต่ว่า
คอมเมนต์มาให้มาตามเลขแม่แป้นให้เนาะ
อืม
หลายๆคนอยู่คอมเมนต์มานะ
มันร้อนมื้อเดียวขึ้นจั่งใดจั่งเป็นหวัดเลยแหมมันร้อนแรงคักเนาะแม่เนาะ
ร้อนมื้อนี้เข้าในรถแฮ่งร้อน
ครับ ครับ
ร่างกายมันปรับสภาพบ่ทันเนาะมันก็เลยเป็นหวัด
วิ่งหกกับเจ็ดเนาะแม่เนาะเป็นวิ่งบนล่างเลยเนาะค่ะแม่
จ้า วิ่งบนล่างเลย
วิ่งบนล่างคือเก่ามันเนาะแม่
อืม
ครับหกกับเจ็ด
วิ่งบนล่างหกกับเจ็ด
เฮ็ดเลขออกมาแล้วฝันไปแม่
เอามื้ออยู่ในบ้านฝัน
บ่ทันฝันแม่นบ่
แม่นบ่ มันออกบ้านเลขที่แม่แหมสองสามสามมันอยู่ใกล้กันกับพ่อใหญ่ดอนแม่นบ่
อืม
เอา
เออ
ฝันว่าอั่นกองเนี่ยแหมแม่ก็ยัง้ว่าฟังสามกองแหม
โอ เนาะเออแม่นแม่ฝันว่านั่นน่ะที่มาทำคลิป
สามกองมีแต่กองใหญ่ๆนั่นแหม
เออ
เออ โอ้
บ้านนี้แม่ก็ไปตีกองสามสามกับสามดอกกองก็เป็นเก้าแม่ก็ซื้อซื้อสามเก้าเอิ้นเก้าสามซื้อเก้าสามเลย
ย โอ้ โอ้
อืม
บัดนี้บ้านเลขที่แม่ก็สองสามสามเนาะมันอยู่ใกล้กันมันเลยพอไปว่านั่น
เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่ที่ว่าอั่นคือบ่ถามบ้านเลขที่แม่แหน่เพิ่น
มันบ่มี เออมันบ่มีเรือน
คลิปไปหันมามือมือมาถ่ายคลิปแม่งวดนั้นบ่ เอฟ ซี ก็บอกอยู่ เอ้าคือบ่ถามบ้านเลขที่แม่แน่ว่าซั่นที่ว่าแม่ได้เนื้อกองกองเป็นใหญ่นะว่า
อืม นั่นล่ะ อืม
เออ
สองสามสามบ้านเลขที่แม่
โอ้ย
สองสามสามออกสามสาม
เออ
สลา
สอง
ออกสามสามสอง
ใจ ครับ
อืม แตกสามตัวเลย
ผู้ใดก็บ่ว่าเป็นเนาะมื้อนั้นเนาะ
เนาะ
มานำกันกับบ้านเลขที่ตัวใดก็บ่ว่า
ครับ
อืมบ่ได้ว่าแม่
อืม
คัน คันซอคันซอหลาย เอฟ ซี ก็ว่าอั่นมันสิหลายตัวห่าลางคนห่าลางคนก็ว่าซอให้แหน่เพิ่นว่า
อา โอ้ยคันสอให้แน่นี่ก็ถูกโต๊ดเนาะ
หลายหลายหลายอย่างแม่หลาย
แม่น
ถูกโต๊ดซาว
คนเนาะ
ครับ
บาทก็ดีอยู่เดะเนาะ
อืม
บ่ฮู้สิเอาใจผู้ใดเนาะ
ตามที่จริงอัน
เออ
เอฟ ซี ก็หลายคน
ตามที่จริงช่างแอดนี่ก็สอสอเพื่อหาแนวทางให้ เอฟ ซี นั่นล่ะ
อืม
ไปนำปู่คือกันแม่
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ทันงวดนี้บ่ทันได้ฝันอยู่
ครับเอาแม่
อืม
จ้อๆมือหาฝันเนาะแม่เนาะ
แม่นก็ฝันก็คืออยู่เดะเนาะเพราะว่าบ้านเลขที่แม่ก็สองสามสาม
ก็ถือว่าฝันดีแหล้วแม่เนาะผมก็เว้าอยู่ โอ
เลขก็เข้าคักเนาะแม่เนาะ
้เลขก็เข้า
แต่แม่เพิ่นก็มานี่พี่น้องได้ทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่าแม่ฝันว่าเนื้อได้เนื้อพูดกองบักใหญ่
อา
สามตัวที่บ้านเลขที่สองสามสามออกสามสามสองเนาะ
สองสามสาม
โอ
<laughs>
้
อืม
เสียดายเสียดาย
เกือบถูกถึงสามตัวซ้ำ
ถูกโต๊ด อืม
เอางวดนี้คือหน่อยคู่กว่าเก่าแม่แนวทางตัวเลขเรา
แต่ว่าแม่ตัดออกซุมอันนั้นซุมบ่เป็นตาเอา
นี่เราถือ
อืม
แม่ก็ตัดออก
ถือใจถือใจ เอฟ ซี
อืม
เอาส่ำนี้เลยเนาะแม่เนาะ
เอ่อชุดนี้นะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนแล้วก็ช่วงกลางทำไมแม่มาตัดให้อีก
เอาส่ำนี้เลย อืม แม่น
จักชุดแม่งวดนี้
เฮ็ดว่ามันสิบแปดจั่งบ่รึเท่าใดนับเบิ่งดู
สิบ
สิบสี่โอ้สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปด
สิบแปด สิบแปดคู่
สิบแปดคู่
นี่ซุมแม่คิดไว้เนี่ยเน้นซุมนี้ล่ะนี่
โอ
ครับ
้
อืม
อันทุกงวดมันสิยี่สิบเอ็ดหางยี่สิบเอ็ดคู่ที่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับอ่างวดนี้หน่อยลงกว่าเก่าเอฟซีครับ
นี่ลดลดน้อยลงแล้วเหลือสิบแปดคู่เท่านั้น
สำหรับชุดเต็มของแม่แป้นครับ
เอาชุดเต็มไปเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง
เราก็มาติดตามนำกันครับ
เดี๋ยวเราจั่งมาเอา
ชุดตัด
ชุดตัดของแม่เพิ่นเนาะค่ะ
ครับ ครับมื้อนี้เอาสายวิ่งกับชุดเต็มของแม่ไปเบิ่งก่อนนะครับ
อืม
เอฟ ซี
เพราะว่าเพิ่งต่องวดเนาะพี่น้องเนาะมื้อ
ครับพึ่งต่องวด
วิ่งนี่ว่ามันสิบ่ผิดละต่อไปนี่
นี้ก็
อืม
แต่มันได้แล่นแล้วเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าก็เดินเดินยาวแล้วเดะล่ะแม่วิ่งเดินยาวแล้วเดะ
เดินยาวเดะ แล้วตัวตัวซุมเขาเจ้าเฮ็ดน่ะเนาะ
สำหรับวิ่งก็มันมันมันก็
อันเจ็ดสอง
ค่ะ
เดินยาวมาแล้วเด้ล่ะ
สองเจ็ดน่ะมันก็ไปถือเขาคักอีหลีเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าเอานำกันเดะเพราะว่าสูตรนี่มันคือกันนี่น่ะสูตรของอันผู้หนึ่งว่าอิหยังเนาะ
ครับ ครับ
กันเดียวกันเดะวิ่งตัวเดียวกันเดะ
สูตรอันเดียวกันครับ
หกกับเจ็ดนี่
ค่ะ
มันมันมันเซียนใดน้อนี่แม่ก็ฟังอยู่เอ้า
แต่ว่ามาแล้วเดะแม่ อั่นหกเจ็ดนี่เลขวิ่งนี่มาตำกันหลายสำนักแล้วเดะ
เออแม่นเออ
คือว่าแล้วเนาะผู้ใดก็หาถูกเนาะแม่
แม่น
เฮ็ดหาถือก็อยากให้ F
เฮ็ดเฮ็ดคนละสูตรแต่ว่าแฮ่งลงคือกัน
เออ เออ
สูตรหนูก็ติดหกแล้วดิสูตรหนูน่ะ
นั่นแหล้วอา
บนน่ะติดหกแล้วดิแม่ ติดล่างพร้อมหกกับเจ็ดของหนูน่ะ
ว่า หก หกดับบน
อืม
ว่างหั้นเจ็ดนี่ดับ ดับทั้งบนทั้งล่างเลยเจ็ดนั่น แม่ไป
อืม
ครับ
เว้ากับเจ้อยู่ อั่น สวรรค์ส่องดาว
ค่ะ
ครับ
เจ้ขายเลขว่า
งวดนี้แม่เฮ็ดแล้วบ่เลขดับ
มันดับหกเดะ เลขบน
บนดับหก
แม่น
ล่าง
ดับศูนย์
ล่างดับศูนย์บนดับหกอ๋อเอาพี่น้องเอาเลขดับแม่ดับบนหกดับล่างศูนย์อยู่ทุกงวดบ่แม่เลขดับนี่
ฮ้วย ว่ามันไคอยู่เดะ
ทุกงวดอยู่แม่นบ่
ครับ
อืม
ก็ดับ ดับได้ทุกงวดอยู่เนาะดับมี
แต่ว่าก็อย่าไปเชื่อมันหลายเนาะ
แม่นอยู่ดอกแม่
เออ บ่ต้องเชื่อมันดอก อันดับดับหั้น
กองฉลากเขาบ่มีเลขดับเนาะแม่เฮาเฮ็ดดับสูตรเจ้าของเองเนาะ
เออแม่น เออ ดุดับแต่ผู้เฮ็ดซื่อซื่อ
ค่ะ
กองสลากเขาเจ้าบ่ดับให้ดอก
ค่ะ เอาตัวเลขแนวทางของคุณแม่นะคะ ชุดเต็มนะคะเอาชุดเต็มไปก่อนนะคะ
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเอาชุดเต็มแล้วก็สายวิ่งไปก่อนนะครับ อ่าแนวทางก็สิมีอยู่ สิบ
สิบแปดหาง
สิบแปดคู่สิบแปดหางครับ
บ่ บ่ทันวงแม่นบ่นี่
ค่ะ
บ่ครับแม่
อืม
เฮาลอกลางๆเฮาจังเน้นให้ เอฟซี
แม่น
ครับ
อือ
ให้ เอฟ ซี ผู้ว่าผู้เพิ่นมักชุดเต็มก็เพิ่นสิได้เบิ่งนั่นนะแม่แล้วก็ชุดเลขวิ่งเพิ่นก็สิได้ประกบใส่
เออ นั่นล่ะวิ่ง แม่วิ่งให้หกกับเจ็ดนี่ก็คือจั่งว่าจับหกกับเจ็ดโลดเนาะ
ครับ
ค่ะ
อา
ให้อีแม่เพิ่นคัดเน้นๆให้ก่อนพี่น้องให้มันแตกปั๊วอีกคือจั่งงวดบางหนึ่งเราจั่งมาเอาตัวเน้นพี่น้อง
นั่นล่ะ
ครับ
เอาจุดเต็มไปเบิ่งก่อนนะคะ
ครับมื้อนี้ก็แม่ประกบคู่ให้ก็สิมีอยู่ หกสาม เจ็ดสี่ หกสี่ หกหนึ่ง หกแปด หกศูนย์ สามเจ็ด สามหนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่แปด ครับ มีอยู่ สิบแปด คู่ สิบแปดหาง
บ่บ่พลาดดอกแต่ว่าหั้นถ้ามันเป็นตัวกลับก็กลับเอา
ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับแนวทางชุดเต็มนี่ก็ถือว่ามาเลยเนาะแม่งวดนี้แตกเลยเนาะครับ
แม่น
มา สองสามสามสอง เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะพี่น้องว่ามันหลายนะคะ ก็รอคุณแม่เน้นให้นะคะ
เออ
เหมือนงวดที่ผ่านมาที่ได้
ครับ
เอาใบขึ้นให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ คุณแม่เพิ่นก็วงถือตัวเน้นนะคะตัวออกเลยล่ะพี่น้องเนาะเฮาก็จังมาเบิ่งว่าคุณแม่สิเน้นให้ตัวใดนะคะ
ครับ
มื้อนี้ก็เอาชุดเต็มไปพิจารณาก่อนนะคะเอาพอได้กินได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานซื้อพอได้ฟังเนาะแม่เนาะ
อืม คันเพิ่นมือใหญ่ก็แม่นอยู่แต่ว่าเรามือน้อยก็ค่อยหยิบค่อยยอมไปนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่นอยู่
ครับ
งวดละสี่ห้าพันเก่าแล้วเนาะแม่เนาะ
อา แม่น
พอแต่ได้ใช้ได้สอย
อืม
ค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ คุณแม่นะคะ
จ้า
ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะเนาะให้แฟนคลับทางช่องได้ได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะแม่เนาะ
ครับ
ให้
ค่ะ
อือ เอฟ ซี ทั้งหลายเราสุขๆ มั่นๆ รวยๆเฮงๆ
ครับ
คือกัน
เดี๋ยวจังมารอชุดตัดชุดเน้นเนาะแม่เนาะ
อีกจักสามมื้อพี่น้อง
แม่น
อีกจักสามมื้อให้แม่เพิ่นเฮ็ดเข่งๆก่อนนะคะ
อืม
ครับ
<chuckles> ให้มันเค็งไว้ซะก่อน
เอาเข่งๆให้แตกคืองวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาตึงๆไปเลย
ครับ
ให้คุณแม่ฝันก่อนพี่น้องจังมามาเอาความฝันพร้อมนะคะอีกสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
ฝันก็ฝันได้ดีอยู่ แต่ว่าบ่ได้ตีใส่บ้านเลขที่เจ้าของก็บ่มี
อืมบ่ได้ถามบ้านเลขที่เนาะ
คัน
บ่มีถามไว้เนาะ
คันตีไปอีกก็สิว่าหลายอีกหั้น
ครับแม่น
โอ๊ย
นะแม่
สองสามสามตัวเดียวเนาะ
บ่แม่นเขาสิให้มาเป็นบ้านเลขที่บ่เนาะ เราก็เลยบ่ได้ถามบ้านเลขที่
นั่นแหล้ว อืมอืม จั่งใดกองเนี่ยมีแต่กองใหญ่
อ่ะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณแม่เด้อครับ
จ้า
สาธุครับแม่สวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่ตัว
อ่ะครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากคุณแม่แป้นครับเซียนหญิงสกลคนแรกนะครับวันนี้ครับมือนี้เอาชุดเต็มไปเบิ่งก่อนเนาะ
กองหลักสิบนั่น
เอฟ ซี ครับเพราะว่าคอมเมนต์มาหลายอยากได้ชุดเต็มของแม่ และก็สายวิ่งสายแลนนะครับ อ่ะเพีย เอฟ ซี ทุกท่านมีตัวเลขมักชอบอยู่ในใจแล้วก็พิจารณานะครับ อ่ะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดว่าหลายตัวก็ล่อชุดตัดเด้อครับล่อชุดตัดชุดเน้นของคุณแม่นะครับย้ำว่าล่อชุดตัดชุดเน้นของแม่นะครับ อ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านกินข้าวแลงแซ่บนอนหลับฝันดีไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ